ใส่ M.two แล้วมองไม่เห็นใน Windows ใช่ไหม อาจเสียบผิดชนิดครับ วันนี้ผมจะสรุปคร่าวๆให้ดูว่า S S D แบบ M.two ดูด้วยตาเปล่ายังไงว่าอันไหนเป็น SATA หรือ NVMe M.two SATA มีร่องสองร่องเรียกว่า B บุน M Key ใช้โปรโตคอล SATA ความเร็วประมาณ ห้าร้อยห้าสิบ เมกะไบต์ต่อวิหน้าตาจะเรียบเรียบๆไม่มีแผงวงจรเยอะ M.two NVMe มีร่องเดียวเรียกว่า M Key วิ่งผ่าน P C I E เร็วระดับ พันห้าร้อย ถึง เจ็ดพัน เมกะไบต์ต่อวิ จะมีชิปควบคุมใหญ่ๆ กับแผงวงจรชัดเจน M.two จะมีความยาวอยู่หลายขนาด แต่ขนาดที่เจอบ่อยจะเป็น สองพันสองร้อยแปดสิบ สองพันสองร้อยสี่สิบสอง สองพันสองร้อยสามสิบ โดยตัวเลข สี่ ตัวนี้ สองพันสองร้อยแปดสิบ แปลว่ากว้าง ยี่สิบสอง มิลลิเมตร ยาว แปดสิบ มิลลิเมตร ดังนั้นตัวเลขยิ่งเลขน้อยยิ่งสั้น ข้อควรรู้ไม่ใช่ทุก M.two จะใช้แทนกันได้ ต้องดูเมนบอร์ดว่ารองรับชนิดไหน เมนบอร์ดอาจรองรับแค่ SATA หรือ NVMe อย่างใดอย่างหนึ่งหรือทั้งคู่ ถ้าใส่ผิดชนิดจะไม่เจอ Drive ตอนลง Windows
ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์กดติดตามไว้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ